สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆสู่ช่อง Happy Tarot ช่อง F เองอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่หัวข้อความรักอีกแล้วนะคะ เป็นประจำสำหรับช่องนี้นะคะ เป็นคลิปนะคะ ในหัวข้ออาการของเขาเป็นประมาณนี้นะคะ ครั้งนี้เป็นบทที่ 2 แล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ EP 2 แล้ว รอบที่แล้วทำเอาไว้เมื่อหลายเดือนก่อน <laughs> จำเดือนไม่ได้แล้วนะคะ ครั้งนี้มาเป็น บทที่ 2 แล้วเรามาดูกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคลิปในวันนี้ เหมาะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่อยากจะรู้ความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ ความผูกมัดหรือว่าความแคร์ความใส่ใจอะไรแบบนี้นะคะ ของคนที่กำลังแบบคบหาอยู่หรือคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่ากำลังมองกันอยู่แบบนั้นได้นะคะ ดูได้ทั้ง พลังงาน feminine แล้วก็ masculine เลยนะคะ จะดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศใดๆก็ตามนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เอฟเลือกไพ่ฟังใจทาโร่มาในการเปิดไพ่ สุ่มดู อาการของเขาหรือเธอกันนะคะ ฟังใจทาโร่ของศิลปินชาวไทยสวยงามมากหายากแล้วนะคะ เอฟได้มาพอดีพอดีเลย ได้มาแบบ ตอนแบบหมดแล้ว <laughs> มาเปิดไพ่กันเลยนะคะ กล่องเขาก็แบบสวยงามนะคะ ใช้ในการฟังใจ ใครบางคนอ้าว ปิดยากไม่เป็นไรไม่ต้องปิด มาเปิดไพ่กันเลยนะคะ กลิ่นไพ่หอมหอมกลิ่นไพ่เหมือนกลิ่นยางลบหอมๆสมัยเด็กๆเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆมาทำสมาธิเปิดไพ่ ดูอาการของเขาหรือเธอผู้นั้นกันนะคะณตอนนี้อาการ ของเขาหรือเธอผู้นั้น ที่มีต่อคุณ เป็นอย่างไรบ้างคะ ใบแรก อุ๊ย เชยังไม่ตาย เหมือนเอฟเคยได้รับคำอธิบายเกี่ยวกับเชนั้นคือใคร ให้ฟังแล้วแต่เอฟก็ลืมไปแล้วนะคะ มีพี่ๆเพื่อนๆท่านหนึ่งได้เคยอธิบายไว้นะคะ King of Swords ราชาถือดาบค่ะ เชยังไม่ตาย ราชาถือดาบ อยู่อย่างเงาๆ Hermit Hermit แล้วก็เล่นของสูง เจ็ดไม้เท้า อาการของเขาที่มีต่อคุณก็คือเขาจะไม่ยอม สูญเสีย ความทรงจำหรือว่าความสำคัญออกไปจากใจของคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลม กุมมิถุน หรือว่าตุล อาจจะเป็นชาวธาตุดิน มังกรพฤษภ หรือว่ากัน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ หรือว่าธนูนะคะ เขาผู้นี้หรือเธอผู้นี้นะคะ เป็นคนที่ จะไม่ยอม ไม่รู้ว่าคุณทั้งคู่นั้น มีสถานการณ์ที่ทำให้ คุณได้แสดงออกถึงความเย็นชาต่อเขาไหม หรือคุณนั้นไม่อยากไปต่อ คุณนั้นไม่อยากพยายามต่อ คุณนั้นรู้สึก ล้าเหลือเกินที่จะ ทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ และทำให้ เขามีโอกาสอยู่อย่างเหงาๆ ทำให้เขามีโอกาสได้ทบทวนตัวเองและอยู่กับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่เหมือนเดิม ทำไมช่วงเวลาที่เคยมีคุณ กับช่วงเวลาที่เขาไม่มีคุณไม่เหมือนเดิม และได้สัมผัสถึงความเหงาที่แท้จริง และตอนนี้อาการของเขาผู้นี้จะไม่ยอม ไม่ยอม ยังไงก็ไม่ยอม ไม่ยอมหมดความสำคัญไปจากใจของคุณ เชยังไม่ตาย อาการไม่ยอมนะคะ เหมือนกับว่า ผมไม่ยอมหรอกที่จะ หายไปจากใจของคุณ ฉันไม่ยอมหรอก ที่จะไม่มีความสำคัญในชีวิตของคุณ อะไรแบบนี้ และ คนคนนี้จะสู้สุดใจไม่ว่าจะต้องเสี่ยงแค่ไหนที่จะถูกปฏิเสธ ไม่ว่าจะต้องเจอกับบางครั้งอาจ จะมีเหตุการณ์ ที่ เขาจะต้องเจอกับการ เมินเฉย เพิกเฉย และทำให้เขารู้สึกว่าแบบ อาการอะไรนะ ที่คล้ายๆคำว่าเสลอนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคะ เอฟไม่รู้จะหาคำไหนมาดีนะ แบบว่าจังงังหรืออะไรแบบนั้นไหม ถึงเขาจะต้องเสี่ยง ถึงเขาหรือเธอจะต้องเสี่ยงกับการถูกคุณปฏิเสธ และทำให้เกิดความรู้สึกแบบ เอ๊ะ แบบ นี่คือ น่าอาย นี่คือเสียศักดิ์ศรีมากๆเลย แต่คนคนนี้ ก็ไม่กลัว และไม่กลัว เพราะว่าการอยู่อย่างเหงาๆโดยไม่มีคุณ มันเป็นอะไรที่ว่างเปล่า และไม่มีความหมาย ไม่มีความหมาย และทำให้ทุกข์ ทำให้เป็นกังวล ทำให้เศร้า หนักยิ่งกว่าความรู้สึกว่าคุณนั้นเพิกเฉยซะอีก การได้อยู่ในชีวิตของคุณ การได้ยังคงถูกคุณสนใจ การได้ยังคงมีความสำคัญ หรือว่าการที่ยังได้อาหารทางอารมณ์ที่คุณยังคงแบบ คุยด้วยบ้าง หรือว่าสนใจความมีตัวตนของเขา หรือเธอบ้าง ก็ยังดีกว่าไม่มีการเชื่อมต่อใดๆเลยกับคุณ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เชื่อมโยง หรือได้คุย หรือได้สื่อสาร สนทนาหรือแม้กระทั่ง มีเรื่องราวให้ได้ เชื่อมโยงกัน อันนั้น เศร้าแท้ ทุกข์แท้นะคะ อาการของเขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ อ่านตามไพ่เลยนะคะว่าไม่ยอมหายไปจากใจของคุณหรอก เพราะรู้แล้วว่าตอนที่ไม่มีคุณไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์และเชื่อมโยงใดๆถึงแม้ว่าจะเป็นปฏิสัมพันธ์ในเชิงปฏิเสธก็ตาม ยังรู้สึกว่าได้รับเสบียงทางอารมณ์ ว่ายังคงมีตัวตนอยู่ ต่อให้ถูกเพิกเฉยในบางทีหรือว่าบางครั้งถูกคุณ ไม่ได้สนใจก็ยังดีกว่า เพราะว่าได้เชื่อมโยงกับคุณได้พูดได้มองเห็นคุณ ยังคงรู้สึกว่า มีเรื่องราวอะไรที่แบบ ยังคงมีตัวตนอยู่ในพื้นที่ของคุณ ก็จะขอ เล่นของสูงนะคะ ขอเสี่ยง ขอทำทุกวิถีทาง ค่อยๆคืบคลานเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ นี่คืออาการของเขา ที่มีต่อคุณก็จะประมาณนี้ อะไรอีกคะที่เป็นอาการของเขาหรือเธอผู้นี้นะคะ คนคนนี้จะเป็น ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำเดท คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎหรือว่าพิจิกด้วยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า คุณคือคนที่ทำให้เขาผู้นี้หรือเธอผู้นี้ เข้าใจจริงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความ มั่นใจ ที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสดใสที่เป็นแรงบันดาล <laughs> ที่เป็นแรงบันดาลใจในชีวิตที่ผ่านมาน่ะ มันขึ้นอยู่กับคุณแบบ ทั้งหมดเลยอ่ะ แล้ว พอสูญเสียช่วงเวลา ที่ได้เชื่อมต่อกับคุณไปมีช่วงเวลาว่างเปล่าเหล่านั้นได้อยู่กับตัวเอง ทำยังไงนะ ความสุขอย่างนั้นความรู้สึก มีคุณค่าเหล่านั้นความรู้สึก สดชื่นกระชุ่มกระชวยหรือความรู้สึก ว่าชีวิตในแต่ละวันนั้นมันมีเรื่องอะไรให้น่าทำแล้วพลังงานมันหายไปไหนหมดนะ เขาหมดสิ้นซึ่งพลังงานเดท เขาหมดสิ้น ซึ่งความรู้สึกว่า มีคนแบบ มีคนให้คุณค่าทั้งๆที่โลกนี้อาจจะไม่ได้ใจร้ายใจดำกับเขาหรือเธอขนาดนั้น แต่แค่ไม่มีคุณเพียงแค่คนเดียวก็รู้สึกเหมือนกับทุกอย่างพังทลายหรือว่ารู้สึกเหมือนโลกอยู่ยากจังเลยนะคะเทสขึ้นมาโอ้ อ่านตามไพ่พลังงานก็ค่อนข้างแรงนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ฉันก็สู้คน <laughs> ฉันก็สู้คน 5 ดาบนะคะ แล้วก็หลับตา The Empress คนคนนี้ เขามีอาการอยากจะ ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองและทำให้คุณได้เห็นว่า เขาหรือเธอก็มีความอบอุ่นไม่แพ้ใคร สู้คน จะทำให้คุณรู้ว่า หัวใจของเขาสามารถที่จะโอบกอดคุณได้สามารถที่จะเป็นความสุขของคุณได้สามารถที่จะสร้างครอบครัวที่จะสร้างชีวิตคู่นะคะกับคุณได้ขออนุญาต ยกกล้องขึ้นอีกนิดนึงนะคะ จะได้เห็นข้อความโอเค เขาอยากให้คุณรู้เธออยากให้คุณรู้ว่า ตามแบบที่คุณคิดว่าคนรัก ที่เข้ากันได้ดีจะเป็นให้กับคุณ เขาหรือเธอเป็นให้ได้ แล้วก็ ไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน จะทำให้ดีที่สุดและจะทำให้ไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน โอ้ อย่าใกล้กันเลย The Devil The Devil ไพ่นี้เขาเอามาจากเพลงแต่ละเพลงนะคะพี่ๆเพื่อนๆ อาการของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าหากว่าคุณนั้นยังคงอยู่ในสายตาถ้าหากว่าคุณนั้นยังถูกเขามองเห็นอยู่ คุณนั้นยังคงแบบ ปรากฏตัว ไม่ว่าจะที่ใดๆก็ตามเขาก็พยายามที่จะ เข้ามาแล้วก็ ถ้าหากว่าจะ ให้เขา ห่างไกลออกไปถ้าหากว่าจะให้เขา เลิกรู้สึกกับคุณ ก็คือต้องจำกัดทุกอย่างไม่ให้มีช่องทางใดเลยที่เขาจะสามารถ มองเห็นคุณได้หรือว่าสามารถเชื่อมโยงกับคุณได้เพราะการได้พบคุณไม่ว่าจากสื่อโซเชียลหรือว่าพบกันจริงๆก็ตามล้วนแล้วแต่ทำให้เขา รู้สึกเสน่หาล้วนแล้วแต่ทำให้เธอรู้สึก ดึงดูดและอยากเข้าหานะคะ คุณเป็นคนที่ดึงดูดเขาผู้นี้ได้อย่างมากมาย คุณเป็นคนที่ถูกเธอแบบคลั่งไคล้ในเวลานี้นะคะ ม้าเหล็ก Chariot อาการของเขาผู้นี้หรือเธอผู้นี้ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของความแบบเป็นนักล่า อยากเป็นฝ่ายแบบวิ่งไล่ตามวิ่งไล่ล่าคุณนะคะนี่ Hunter เลยนะคะ ม้าเหล็กนะคะ Chariot นะคะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเอฟพูดใช้ประโยครูปแบบไหนนะคะ เอฟจะพูดให้ฟังอีกครั้งนะคะว่าอาการของคนคนนี้ เขาหรือเธอรู้สึกเหมือนคุณมีแรงดึงดูดที่สูงมากๆเลย แล้วก็ เขาไม่อยากที่เขาไม่อาจไม่ใช่ไม่อยาก เขาไม่อาจที่จะทำเป็นเพิกเฉย ไม่อาจที่จะทำเป็นไม่สนใจ ไม่อาจที่จะทำเป็นเฉยๆ แล้วใช้ชีวิต ไม่ว่าอย่างไรก็จะถูกคุณดึงดูดเสมอ เหมือนคุณมีพลังงานที่แบบมีอิทธิพลมากๆ และในเวลานี้ ให้เป็นยังไงก็ได้ ให้ทำยังไงก็ได้อะขอแค่ได้รับความสนใจจากคุณ ขอแค่ได้มีตัวตนอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตาย อุ๊ย ได้สำรับดาวเรืองดาวโรย ดาวเรืองดาวโรย Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆในหัวใจของเขาหรือเธอ และคนคนนี้เพิ่งแบบรู้เท่าทันถึงความคิดที่แท้จริงของตัวเอง อาการของคนคนนี้ อาจจะพยายามสวยที่สุด อาจจะพยายามทำตัวเองให้แบบดูพัฒนาในตัวเอง ดูแลตัวเอง เพื่อที่หวังว่าจะให้คุณชื่นชม เหมือนคุณกลายเป็นผู้ตัดสิน ทั้งๆที่คุณไม่ได้อยากเป็น เหมือนคุณกลายเป็นผู้ที่ให้คะแนนให้คุณค่ากับเขาหรือเธอผู้นี้ และทุกๆอย่างไม่ว่าใครจะชื่นชมเพียงใด ผู้ใดจะมอบความสุขให้ผู้ใดจะมอบการดูแล ผู้ใดจะมอบกำลังใจให้ ก็ไม่มีสิ่งใดทดแทนความสำคัญที่ได้จากคุณได้ และ และอาการของเขาหรือเธอผู้นี้ณเวลานี้ บางครั้งเหมือนเจ็บจากคุณซ้ำๆเลย หรือว่า รู้สึก ว่าคุณนั้นน่ะ ปฏิเสธซ้ำๆเลย <laughs> เหมือนกับจริงๆนะคะ ก้อนหินก้อนนั้นน่ะ อุ๊ย ติดมา2ใบเอาเลยนะคะ ความสุขใกล้ๆ คนคนนี้ เหมือนแบกและไม่ยอมปล่อย เหมือนจะแบกทุกอย่าง และไม่ยอมปล่อย ไม่รู้ว่าคุณทั้งคู่แบบจบกันนาน หรือว่า มีปัญหากันนานแล้วหรือยัง หรือว่ามีภาวะใดๆที่ห่างๆกันนานแล้วหรือยังนะคะ เหมือนกับว่าคุณนั้น ทำตัวเพิกเฉยบ่อยๆ หรือว่าแสดงออกว่า ไม่ได้ ให้ความสำคัญเหมือนเดิม หรือว่าไม่ใส่ใจอะไรเลย คนคนนี้จะรู้สึกว่าทนได้อะ ทนได้ตลอดนั่นแหละ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตาย ทนได้แล้วก็ทนได้อีกเหมือนเดิมนั่นแหละ นะคะ ที่จะถูกคุณเมินเฉย เหมือนคนคนนี้ยึดติด และปล่อยวางได้ยากจังเลย คนคนนี้ไม่สามารถปล่อยวางได้เลย คุณอาจจะ รู้สึกว่า ทำไม ถึงไม่ รู้ตัวว่าตัวเองควรจะ รู้ตัวว่าตัวเองควรจะเป็นเช่นนี้เมื่อนานมาแล้ว แล้วเขา ก็คิดว่า ทำไมเหมือนกันว่าเหตุใดเขาถึงเพิ่งรู้ตัว เหตุใดเธอเพิ่งรู้ตัวนะ ว่าจะต้องทำแบบนี้มานานแล้ว แต่เพิ่งจะทำในตอนนี้ นะคะ อาการของเขาหรือเธอเป็นประมาณนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เปิดไพ่เพิ่มให้ก่อนนะคะว่าอุ๊ยความสัมพันธ์นี้นะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เหตุใดถึงไพ่ถึงออกมาอย่างนี้นะคะ ยิ้มสู้ อุ๊ย My King ยิ้มสู้ เงินนะมีไหม เป็น Princess of Pentacles เจ้าหญิงถือเหรียญ คนหนึ่งเป็นระดับ My King เป็นระดับผู้ให้ คนหนึ่งเป็นระดับผู้ให้มาก่อน คนหนึ่งก็เป็นแต่ผู้รับนะคะ ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะเป็นฝั่งผู้หญิงผู้ชายเพศใดๆก็ตามนะคะ คุณเป็นผู้ให้ อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นแต่ผู้รับ คนหนึ่งเสียสละอุทิศ คนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์เสมอที่จะได้ดั่งใจตัวเอง แล้วสุดท้ายวันนั้นก็มาถึงวันที่ผู้ให้รู้สึกหมดเวลาที่จะให้แล้ว วันที่ฉันป่วย คุณจะต้องมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว และมีหน้าที่ในการเติมอีกฝ่ายหนึ่ง และไม่เคยที่จะได้รับความรู้สึกเห็นใจเลย ราวกับว่ามีชีวิตอยู่แบบไม่มีความหมาย และหน้าที่หนึ่งเดียวก็คือต้องเติมความต้องการให้อีกฝ่ายตลอดเวลา แล้วก็ถึงเวลาที่จะกลับมาดูแลตัวเอง เพราะแท้ที่จริงคุณไม่ใช่คนที่ไม่ได้รักตัวเอง แต่คุณเอื้ออาทรและใจอบอุ่น เกินกว่าจะเพิกเฉยในตอนแรก เกินกว่าจะเลิกจากในตอนแรก เกินกว่าจะหมดความอดทนในตอนแรก และสุดท้าย ความเอื้ออาทรและความใจดีของคุณก็ทำให้คุณได้เห็นตัวตนบางอย่าง หรือว่าได้เห็นความเป็นของใครบางคนนะคะ แต่ว่าคุณก็ได้ทำให้คนคนนี้เข้าใจแล้ว ไม่ว่าคุณนั้นน่ะจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาส คุณได้ทำให้คนคนนี้ได้เข้าใจแล้วว่าคุณคือใคร และเขาคือใคร คุณคือใครแล้วเธอคือใคร เหตุใดจึงต้องสูญเสียความเมตตากรุณาที่คุณมีให้ เหตุใดถึงต้องสูญเสียแรงบันดาลใจต่างๆ ความอบอุ่นต่างๆที่เคยได้รับจากคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ครั้งนี้น่าจะเป็น อาการของ คนที่ อาจจะมีประเด็นอะไร ก็ตามแต่ แล้วคนคนนี้ไม่อยากสูญเสียคุณไปเลย แล้วคนคนนี้ ก็พยายามที่จะ มีตัวตนอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ แล้วก็วิธีการอาจจะ โดนใจคุณบ้างหรือว่าไม่โดนใจคุณบ้างก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีการที่ถูกหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะใช้วิธีการที่เป็นการเอื้ออาทรคืนกลับหรือเป็นการ เล่น ไมค์เกมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า คนคนนี้ก็ทำได้เท่าที่ตัวเองทำแต่ว่า สิ่งที่เป็น อาการที่แท้จริงทางอารมณ์อาการที่แท้จริงทางใจ ก็คือการปรารถนาที่จะมีคุณ ก็คือการรู้แล้วว่าคุณนั้น มีคุณค่าเหลือเกินก็คือการเพิ่งจะได้รู้ความเป็นจริงว่าบุคคลผู้ที่เป็นฝ่ายให้บุคคลที่เป็นฝ่ายเสียสละบุคคลที่เป็นฝ่ายใจดีต่างหาก ที่คู่ควรกับการถูกเชิดชูที่คู่ควรกับการถูกสนใจที่คู่ควร กับการถูก มอบสิ่งดีๆให้แล้วควรจะมีสิทธิ์ใดๆที่ตัวเอง จะได้ตัดสินใจหรือจะได้ทำอะไรในชีวิต นะคะ แล้วควรที่จะถูกชื่นชม และก็ควรที่คนที่เป็นผู้รับควรจะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้ได้เหมือนกันเพื่อที่จะให้และรับอย่างเท่าเทียมและคู่ควรเพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ให้เห็นความเจริญงอกงามไพบูลย์ของความรักที่ได้รับของความเมตตาของความอุดมสมบูรณ์เพื่อให้เห็น ผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ของการให้ไม่ใช่การให้ไปแล้วก็ เจอภาวะโจมตีนี้กลับมาจนกระทั่งไม่มีอีกแล้วก็มานั่งรับเคราะห์ของตัวเองมานั่งรับทุกภัยที่ตัวเอง ไม่เคยมองเห็น แล้วก็ไม่อาจที่จะดึงเอามาได้ง่ายๆแล้วไม่รู้ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่ฟังอยู่จะ คืนกลับหรือเปล่าด้วยอะไรแบบนี้นะคะคืนกลับไม่คืนกลับก็ตัดสินใจเลือกเส้นทางด้วยตัวเองเลยนะคะแต่ขอให้รู้ไว้ว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่ ได้สถิตได้เป็นภาวะที่ว่า ตัวตนของคุณน่ะ ได้เป็นพลังงานที่ คุ้มค่าแล้วเหมือนแบบยังไงดีล่ะ คุณไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจหรือคุณไม่มีอะไรที่จะต้องติดค้าง ไม่ว่ายังไงก็ตามในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่มีสิ่งใด ๆ ที่คุณจะต้องยึดติดอีก เพราะคุณทำเต็มที่แล้ว มันก็เลยมาถึงจุดนี้ ก็เลยมาถึงจุดที่ใจของคุณเป็นเช่นนี้ คุณทำเต็มที่ทุกอย่างแล้ว และคุณก็ไม่มีอะไรที่ต้องอยู่ในวาระของความรู้สึกว่าถ้าหากวันนั้นทำอย่างนี้จะเป็นยังไงในสถานการณ์นี้คุณไม่มีภาระใดทางใจเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนจบแล้วนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเท่านี้นะคะอุ๊ยวันนี้ดราม่าจังเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอฟทำให้ใหม่พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับ soulmate บ้างเนาะเขาก็มาตามชื่อคลิปนี้ก็มาตามชื่อที่ตั้งไว้เลยนะคะอาการของเขาหรือเธอก็เป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกพรุ่งนี้มาอีกเดี๋ยวพูดเรื่อง soulmate อะไรบ้างพูดเรื่อง twin flame สนุกสนุกสบายใจหวานๆบ้างนะคะแต่วันนี้เอาพลังงานนี้ไปก่อนนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ต้องได้ยินนะคะที่ต้องได้ฟังนะคะถ้าหากว่าใครที่อยู่ในพลังงานของกันและกันที่จะได้สร้างสรรค์ไปในอนาคตแน่นอนว่าความสัมพันธ์นี้ทำให้ดีขึ้นได้แน่นอนถ้าคุณยังมองเห็นความหวังและคุณยังรู้สึกว่าโอ๊ยรักอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าจะต้องเลือกเส้นทางที่มีตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วแหละก็เป็นการตัดสินใจด้วยได้ด้วยตัวเองพี่ๆเพื่อนๆมีทางเลือกแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเท่านี้นะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิตมีความสุขในความรักความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะสมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะมั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืนสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบานสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนอนหลับฝันดีมีตังใช้เบิกบานและแจ่มใสมีความรักอยู่เต็มหัวใจรู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองนะคะขอบพระคุณมากๆสวัสดีค่ะ